สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายนระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าของชาวลัคนาราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาคมจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงภาพรวมในการวางแผนชีวิตเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้กับชีวิตของท่านรับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์ได้กำไรจากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะจิตใจของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเข้มแข็งมาก เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์โคจรทับจุดเกิดของท่านในภพตนุตนุแปลว่าตัวท่าน ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งในทางโหราศาสตร์ไทย คือกระเสตาธิบดีทำให้ชาวลัคนาราศีตุลหากเจออุปสรรคปัญหาท่านจะสามารถผ่านไปได้ ด้วยสติปัญญาและความสามารถของท่าน และศัตรูที่เข้ามาในช่วงนี้จะทำอะไรท่านไม่ได้มาก ประกอบกับมีดาวพระอาทิตย์นะคะ คือดาวแห่งเกียรติอำนาจความสำเร็จ โคจรร่วมกับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ได้คู่สมพล สมพลคือพลังอำนาจ เสริมพลังอำนาจดีเด่นให้กับท่านด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะคิดจะทำสิ่งใด จะมีความสำเร็จตามมาได้ไม่ยาก แถมมีดาวพระพุธโคจรร่วมอีกด้วยนะคะทำให้ช่วงนี้ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเกื้อกูล มีมิตรคอยช่วยเหลือท่านดีอยู่ เรียกว่ามีตัวช่วยเข้ามาในชีวิตของท่าน เมื่อดวงดาวทั้งสามดวงนี้ คือดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรร่วมกันอยู่ในจุดเกิดของท่านทำให้ทรงอำนาจดีเด่นให้คุณกับชาวลัคนาราศีตุล และได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยคือเอกนรเกณฑ์ด้วย ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความก้าวหน้า มีผู้คนยำเกรงแถมท่านจะบริหารจัดการชีวิตของท่านได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เรียกว่าท่านจะมีความคิดและมีไอเดียสร้างสรรค์ อยากทำโน่นอยากทำนี่ดี และถูกหลอกยาก แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการที่มีดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทย คือดาวพระราหู ได้โคจรมาปะทะกับดาวพระพุธ พุธอันธพาลวิวาทพระราหูเป็นคู่ศัตรูใหญ่แบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังเรื่องคำพูด การเซ็นสัญญา เอกสารต่างๆต้องรอบคอบ ต้องจัดระเบียบให้ดีในเรื่องเอกสารระวังการถูกปลอมแปลง หรือมีการบิดพลิ้วกันในเรื่องของการพูด การตกลงเจรจาด้วย และเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีตุลเนื่องจากท่านจะมีความโดดเด่นมากนะ จนมีศัตรูจ้องเล่นงานท่าน ขัดแข้งขัดขาท่านเพราะความอิจฉาริษยาเห็นท่านได้ดีเกินหน้าเกินตา ช่วงนี้ท่านต้องทำอะไรอย่าให้มีช่องโหว่ให้ศัตรูมาเล่นงานท่านได้ ก็เป็นพอ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะ สิ่งที่ศัตรูจะทำท่านได้ก็คือแค่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ หรือมีการซุบซิบนินทาท่าน แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องท่านก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องไปสนใจมาก เพราะดวงชะตาท่านอยู่ในช่วงขาขึ้น อย่าไปสนใจกับเรื่องพลังงานลบๆพวกนี้ และอีกด้านชาวลัคนาราศีตุล บางท่านนะ อาจจะมีความเครียดกับสภาวะความเป็นอยู่ในครอบครัว หรือไม่ก็ญาติพี่น้องเนี่ยมาสร้างความอึดอัดใจให้กับท่านในช่วงนี้นะ ก็ขอให้อดทนไปนิดนึงเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะ ขอให้ท่านตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต่อไป ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ สภาวะทางด้านการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีความไม่ทันใจท่านบ้าง หรือมีความล่าช้าอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ได้เงินนะ ก็คงได้จับเงินอยู่ สำหรับท่านที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรมากนัก แต่สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำการค้าการขายหรืออาชีพที่ต้องมีการหมุนเงิน ท่านควรมีเงินสำรองจ่ายไว้จะดีที่สุด เงินจะได้ไม่ขาดมือท่าน เพราะที่เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะว่าดาวการเงินของท่านคือดาวพระอังคาร ยังโคจรไม่เป็นปกติ คือยังโคจรถอยหลังพักองศาอยู่ ทำให้ช่วงนี้นะ สิ่งที่ท่านลงทุนไปนะคะ ผลกำไรหรือผลตอบแทนเนี่ย ต้องรอสักนิดหนึ่ง แต่หากท่านใดที่ลงทุนระยะยาวเนี่ย อาจารย์มองว่าคงไม่มีปัญหาอะไรมากนัก การเงินรายได้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในช่วงนี้ จะมาจากการใช้คำพูด การเป็นตัวแทนในหน้า หรือการรับงานมาทำ หรือการว่าจ้าง หรือเป็นงานที่ทำร่วมกันกับคนอื่น ทำเป็นทีมนะคะ หรืออาจจะมีจ็อบพิเศษเข้ามาให้ท่านได้ทำมากขึ้นด้วย ทำให้ท่านมีรายได้อยู่ คำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้ทั้งหมดนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หากท่านได้ผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยโดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิด แล้วได้ลัคนาสถิตราศีตุลก็จะมีความชัดเจนในคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้มากยิ่งขึ้น ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพระพุธจะโคจร เข้าพบการเงินของท่าน ส่งผลให้มีดาวพระอาทิตย์นะคะ และดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านโคจรร่วมกันแบบนี้ ระยะนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโชคมีลาภเข้ามาไม่คาดฝันด้วย สภาพคล่องทางด้านการเงินที่เคยติดขัดอยู่จะดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ แต่จะค่อยๆดีขึ้นนะช่วงนี้หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองอยู่ เพียงแต่ผลตอบแทนจะช้าหน่อยนึงนะ เพราะฉะนั้นต้องทำใจในตรงนี้ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลจะโคจร เข้าพบการเงินทับกับดาวพระพุธ ได้คู่อสีติธาตุน้ำ ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ท่านจะเจอโอกาสเจอช่องทางในเรื่องของการหารายได้ แต่สิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ หากท่านจะลงทุนร่วมกับคนอื่นเนี่ย อาจารย์ไม่แนะนำนะ แต่ถ้าจะลงทุนเองก็ไม่ควรลงทุนที่เป็นก้อนใหญ่มากนักนะคะ ให้ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อน ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะในเรื่องของการงานอาจารย์มองว่ายังดำเนินไปได้ค่อนข้างดีเพราะชาวลัคนาราศีตุลเองยังคงได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากคนรอบข้าง และผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไว้ใจท่านดีอยู่นะคะ บางท่านก็มีโอกาสได้แสดงผลงาน หรือผลงานของท่านเนี่ยเข้าตากรรมการ จนทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย และด้วยความที่ท่านมีความโดดเด่นมากเกินไปอย่างที่อาจารย์บอกก็จะมีคนอิจฉาท่านนะ คิดจะเป็นศัตรู คิดคอยขัดแข้งขัดขาท่านอยู่เงียบๆนะอาจารย์ว่าช่วงนี้ทำอะไรต้องทำให้รอบคอบ ทำให้ถูกต้อง อย่าออกตัวแรงมากนัก นี่คือทางแก้ไข สิ่งที่ต้องระวังคือการพูดการเจรจาการเซ็นสัญญาทำข้อตกลงต่างๆ ชาวลัคนาราศีตุลต้องอ่านรายละเอียดให้รอบคอบ คำนึงถึงผลได้ผลเสียด้วยนะคะ และหากท่านใดที่ทำงานมีบริวารในช่วงนี้ท่านต้องเตรียมรับมือให้ดี เพราะบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้กับท่านได้ ทางที่ดีงานที่สำคัญสำคัญ ท่านควรจะทำเองจะดีที่สุด ทางด้านสุขภาพ ชาวลัคนาราศีตุลก็ยังคงเป็นราศีที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพอยู่มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะเกี่ยวกับภัยทางอากาศและภูมิแพ้ด้วย หรือบริเวณช่องท้องของท่าน ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ดูแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันค่อนข้างดี ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนักนะคะ คู่ครองของท่านอาจจะดูวิตกกังวลง่าย ช่วงนี้ท่านต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้ดี และตัวท่านเองต้องระวังอารมณ์ ระวังคำพูดของคุณด้วยนะคะ ทางที่ดีต้องควบคุมอารมณ์ตัวท่านเองจะดีที่สุด อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะนำคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้นี้ไปใช้บริหารจัดการชีวิตของท่านให้ดี ให้ได้กำไรและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าและจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเจ็ดปีข้างหน้าเลยนะและการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่สามสิบมีนาปีหกห้าและจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปจนถึงตุลาปีหกหกเลยหากท่านไหนอยากจะวางแผนระยะยาวให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะคะส่วนท่านไหนที่อยากจะมาตรวจดวงชะตาเป็นรายส่วนตัววางแผนดวงชะตาของท่านท่านสามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์ที่เป็นพลังงานบวกที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ